ค่ะมื้อนี้มาตามความฝันพ่อหล่อน พ่อหล่อนเพิ่นฝันว่าเพิ่นไปจอดรถไว้ร้านค้าไปนั่งเล่นนำหมู่นำพวกว่าซั่น พอดีมีรถ มาซื้อของมาแต่ไสบุเพิ่นว่ามาชนเข้ารถเพิ่นเต็มๆเลยเพิ่นว่า จะเป็นทะเบียนตัวใดรถพ่อหล่อน ลองไปติดตามกันได้เลยค่ะ
สวัสดีครับพ่อหลอน
ค่ะ
สวัสดี
ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้ก็พอดีคุณพ่อมาว่ามีความฝันแล้ว
อืม
ฝันดีแบ่งปันคือเก่านะครับ ฝันพอดีถามหาก็บ่มีหายเนาะพ่อเนาะ
ว้า
มันว่าฝันมาอีกแล้วเลย
มื้อนี้ฝันม่อนฝันเมื่อคืนนี่เด้ฝันเมื่อคืนก่อน
เออ
ฝันว่า เขาขี่รถมาตำรถคันขี่หรือมันสะพัดซื้อมาเอาแต่ฝันทีเดียวอีกเด้
เจอคนขั้นเนี่ย
เออรถคันพ่วงนี่ล่ะคัน1130เลขทะเบียนมัน
อืม
1130เลขทะเบียนมัน อันฝันว่าขี่ไปกินนี่หยังอยู่นี่ล่ะสถานการณ์น้ำมัน สวีทวีวีขายลูกชิ้นนี่ล่ะ มันมีพระ บวชใหม่3 โมงนี่ยางยางออกก่อนไปพูดแบบรถก็จอดเด่นอยู่นี่ล่ะกินเหล้าน้ำกันอยู่ พระยางเพิ่นเมื่อพระไม่ยังว่าคือว่ายางจาก เห็นสื่อเฮียนไม่ไงพังไปเนาะพระเห็นพระไป มันไม่ยังเลี้ยวบ่จากดอกเพิ่นมาธุระเพิ่นตี้เพิ่นได้นิมนต์เพิ่นไปไสผู้เลี้ยวว่าซั่นโดนมาจากทางใดบุนี่ ขี่มา ตามอยู่รถคันนี้ไปเลยไหมคันน้องไปหลอนนี่ไหม
อืม
อยู่ครึ่งนึงครึ่งนึง <laughs> เอา มันรถตามกันแล้วรถเอาไป เพื่อไปจอดไว้วางเงี้ยน เขาเลี้ยวออกจากว่าวางเงี้ยนพอไงอันไม่เงี้ยนั่งพุ่นไหม คือไปอย่างนั้นมันเลี้ยวเข้าไปซอยหน่อยนั่นพอดีเลยรถคัน ของพอยี่หลอนโง่เข้าไป มันนี่ ฝันยาวอีเรื่องวันนี่ฝันว่า ต่อไปกับพุ่นไปเห็นพระเทิงพระหยังล่างถนนไปทางเมมพุ่นไหม
โอ้พาล่างถนนนี่มิ มันต้องถนนแม่เมา
เออฝันไปว่าเรื่องความฝันเนาะอันเรื่องฝัน มือเดียวนั่นล่ะมันนึงได้ฝันยาวข้อเก่าว่าคือฝันยาวจำได้กันเนาะ เห็นเพิ่นล่าง ถนนล่างหยังไปนั่นเพิ่นก็เลยตามไม่ร้อนเลยไปหยังก็ไปหม่องเก่าซะละไปเป่า เม่มไปเกียร์ไก่ซะละคนผู้เก่าว่าซั่นเนาะ <laughs> ว่าให้เพิ่นเนาะ ฝันวางที่ลาอันฝันนั่นฝันว่ารถไม่เกี่ยวมาตำรถเจ้าของนี่ล่ะไป
คัดมาต่ำนี่เห็นทะเบียนบ่พ่อ
มอนเป็นรถคือรถอันคือรถอีแตนอีแตนนี่ไหมคือรถอัน
โอ้
รถเดินไถนาเดินตามเกษตรเท่านี้ไหม
คือรถเกษตรเฮาเนี่ย
รถอันนี้ไหมรถเขาแก่มันเนี่ยคือรถเขาคือรถบักยัดนี่ไหม
โอ้ยรถอี
อืม
บ่มันรถไถนาดิรถอีแตกอีแตนนี่ไหม
แตน รถอีแตน
โอ้อันนี้เป็นทะเบียนมอเตอร์ไซค์นะพ่อเนาะ
อันนี้ทะเบียนมอไซค์ได้311นี่รถมอไซค์คันซื้อมาขี่ซุมื้อนี่ไหม
1130นะ3
มันทะเบียนอะไรก็
1130นี่ไหม30 เออเออนี่ละทะเบียน
1130เนาะทะเบียนรถเนาะ รถแต้มเนี่ยรถอะไรเงี้ยไม่ตุ้ยเฮา
รถแต้มกัน
มันมีจั่งซี้ล่ะอันที่ฝันก็ได้แต่ว่าได้ฝัน
311ก็จะ
โอ้โหดิ
ยาวข้อเก่าอยู่
30รถแต้มหนึ่งตัวอะไรหลังเนี่ย
อืม
เลขใช่ก็
ศูนย์มันบ่มีค่าเด้มันต้อง
1130
1130
มันจะรถเด้อ
รถไหมฝันเห็นรถมันมัก
เออมันบ่มีค่าเด้ศูนย์
รถตัวหนาเนาะ ผมไม่เห็นตัวหนาไหมครับ
คันเอามาใช้ทางหน้ามีค่าคันเอามาใช้จั่งซี้มีค่าโลด
12
อืมอืม
อ๋อ
แต่รถว่าติ
12 จังไดเด้อ11
ศูนย์มันมี
112
ยังเป็น 12 มันก็ขึ้นซั่น
ค่าก็ตัดออกก็เหลือสามตัวตัว
โอ้ย
มันก็ขึ้นซั่นเนาะหัน 12
เหลือสามเพิ่นตัดเอาเหลือสาม
เหลือสาม
แต่ไหนเนาะ
ศูนย์ก็เอามาใส่ด้านนี้มีค่าอยู่แต่ว่าใส่ด้านหน้าบ่มีค่า
11 ถึงว่ามา 12 12 มัน
โอ้ย 20 20มาเลย
อืม
12มันก็ขึ้นซั่น
ว่าโอ้ไปชัวร์
อืม
มันไม่ได้ว่าอยากให้ว่ามันถามมันเลขเท่าไหร่ก็ได้
20 20
อืม
20ก็แม่นเนาะ
เออนั่นล่ะนั่นล่ะ
เออนั่นละ
ศูนย์มันมีค่ากับรถหนาว
เออ
แล้วใครอยู่พอฟังอยู่นั่นน่ะ
อืม
เห็น
ศูนย์ก็มาใส่ด้านนี้มันมีค่าโลดแต่ว่าใส่ด้านนี้บ่ได้การ
แล้วกุ้งสองตัวตายตัวหนึ่งนี่ย่านแมนอยู่แล้วนี่
นี่ล่ะมันเป็นที่ละกันพัน
20
พันวันนี้ยาวจะน้อยจนไปฮอดเมรุ
รถแต้ม
อืม
เพราะว่ารถแต้มเนาะหลัง
อืม
ศูนย์มันมีหมรถเนาะก็เลยมารถหนาแทน
แม่น แม่น ศูนย์ไม่มีที่รถตัดทิ้ง
นะครับ
แต้ม
พอ เริ่มสิต้องใส่ที่นี่แล้ว
อืม
เพราะว่าหลายครั้งตัวหลายครั้งสิฝันเกี่ยวกับรถ ทุกเที่ยวเนาะไม่ตื่นเนาะ
มันรถซุเที่ยไหม
เออ
สะพัดซื้อมาเนี่ย8-9 เดือนแล้ว
มักตัวได้พอตัวขีดซื้อคักนะ
โอ้ยพอว่าซื้อเลข
เดี๋ยวมาซื้อเลขบ่
เศร้าซื้อแล้ว
ไปซื้อวงนี่เนาะ
อืม
เอาวงสามตัวรถ เลขบ่หลายดอก
เศร้าซื้อเลขแล้ว
เออ ไปสิวงตัวเดียว
อืม
มันก็มักออกตัวรถอยู่แตะเก่าก็ได้ ก็เลยเอาเบิดรถไปเรียกบ่หลายตัวดอก
สะพัดซื้อมาเขาฝันทีเดียวเนี่ยฝันว่าเขาตามอยู่ไปเลย
ตามอยู่ไปเลยบ่พอ
เออเพื่อนนี่ก็นั่งกินเหล้าเซยครับสวีบีบี
บ่ได้นำเอารถบ่
<laughs> บอก มันไม่จอดมันจอดมันเลี้ยวเข้าไปหันแล้ว
อืม
เลยบ่ได้แปลวเลยบ่แปลวเลยมีทีเดียวในความฝันก็ได้มันบ่แปลวฮอดรถเจ้าของ เป็นซั่นบุ
เนาะ มันไปเลยมันก็ได้ดีๆตัวมัน
เออ
เอาได้แท้ตัวเนาะ
บ่ฮอดบ่แปลวรถมาในฝันมันกินเหล้าไปเลยเสยฮอดหูเมียเอาเอง
ปล่อยถิ่มได้ที่รถ
แม่นตัวบ่ได้ไปเอาแม่
แต่ว่าฝันเกี่ยวกับรถกระลาเนี่ยมันมักมีโชว์เลยเป็น
มันเขาก็ฝันทีเดียวแต่พัดถึงแม่น
เออฝันเกี่ยวรถมันมักแม่นอยู่
มีเรียกฝันขี่รถด้วยกันเหมือนว่ามีตัว มันก็รถเต็มเดียวออกอีหลีนว่ะ
59มันเป็น58เนาะ
อืม
ฝันว่าขี่อยู่หมดคืนมันรถเลยฝันเห็นรถ
อืม
วันนี้ก็
อันนี้
ฝันเขามาตามเนาะ
ว่า อันนี้จะพัดซื้อมาเขาก็ฝันทีเดียวอยู่แล้ว
อืมอ๋อ
อืม
โอ้ตัวเขียนทะเบียนรถนั่นมันคือ
นี่เท่านี้ล่ะอันทะเบียนรถก็มี
เขาเจ้า สิงง
ว่าเลขหยังจ้ะ
1130นี่ล่ะ
เออว่าเขาจะเรียกยังนะเขาอยู่นะเขา
ทะเบียนรถ
เออเนาะ
อืม
20แมงเด้อนะครับรถแต้ม
อืม
รถแต้มศูนย์ไว้ก็เลยรถแต้มมันหนาแทนเนาะ ประมาณนี้เด้อนะครับสำหรับความฝันพอหล่อนเนาะ ฝันว่ารถจอดดีๆเยอะรถ
อืม
คือรถที่แตกรถเกษียณเนี่ยมาตามเอาไปเลยว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะ ทะเบียนรถเพิ่นก็คือ1130ตัดให้1130นะครับรถแต้มหนึ่ง ไปรถแต้มศูนย์รถบ่ได้เนาะเลยเป็นรถแต้มหน้าแทนก็เลยได้เป็น20รถแต้มเด้อนะครับ ทะเบียนรถแตะก้อนมาออกรถแต้มเนาะไม่ตี
ค่ะ
ส่วนใหญ่นะครับหลายคนเนี่ยที่ฝันเกี่ยวกับรถเนี่ย หมอเลยก็ลืมรถให้สุเทียมวันนี้เอาคิดจำได้แล้ว ก็สิรถแต้มเป็นแต้มหนึ่งเนาะนะครับ พี่น้องหรือรถเพื่อนก็มอเลยก็ลองวิเคราะห์มาช่วยกันเนาะ มันลดศูนย์ไปไหมก็ต้องไปลดหนาตัวนะครับ
ค่ะ
เอาลองพิจารณาเด้อนะครับก็เลย มีความสามารถในการตีเกี่ยวกับรถ นะครับ ถือว่าเลขงามของอยู่เนาะไม่ตื้อเนาะ
ค่ะ
1130แล้วก็20นะครับรถแต้มแต้มหนึ่ง ส่งมากับความฝันของหล่อนตัวนะ ฝันมันขึ้นได้เนี่ยว่าไงเนี่ย
ขึ้น
ขึ้นบ้าน
ก่อนพุ่น
ขึ้นก่อนเนาะวัดโคนเนาะ
อืม
ขึ้นบ้านวัดก่อน
อืม
เอา
เดี๋ยวเขาพาฝันดีวะบอกเราเรียกเขาห้องกันเลย
ยินว่าปะปะ
โอ้ยตัวหยาเลยมันหายมาแน่แล้ว
ว่า พอเลย
ไป
บอกลูกบอกเต้าว่าเราพาบอกเขาซื้อว่าล่ะ
เออเราก็ต้องซื้อก็ซื้อ
ได้ซื้อว่าซื้อเจ๊แต่อีพอหล่อนฝันมันว่าซื้อ
บ่
คนฝันมาซื้อมันแม่น
บ่ซื้อจักเที่ย
ไม่ตี
เพิ่นว่าเพิ่นบ่ซื้อ
เอาซื้อเพิ่นนี่เด้อพี่น้องเนาะสำหรับพอหล่อนเนาะ
บ่ซื้อจักเที่ย
เรียกเล่าว่าหลายตัวดอกนะครับ
มีแต่บอกผู้อื่น
เพิ่นฝันมันสิเพิ่นฝันเป็นตัวน้ำแล้วอย่างแม่นของเพิ่นนี่เด้อ
ฝันเห็นเกี่ยวกับรถติทะเบียนมันอยากแม่นอยู่เด้ผู้ใดฝันก็ได้
แม่นอยู่ เกี่ยวสุคนเนาะ
ค่ะ
หรือพี่น้องไปเที่ยวเพื่อนบ้านมาแลกก็ได้
เพื่อนบ้านฝั่งลาว
เออมันตรงกันเด้
เลขลาวออกมาแล้ว
มื้อใดตรงมื้อนั้นก็นำมื้อนั้นเลย ก็เป็นไปได้คือกัน
ค่ะ
รับผู้อยากเที่ยวฟังเล่ามาแลกเนาะ
ค่ะ
ก็สามารถเอาเลขชุดนี้ไปซื้อได้เนาะเป็นเกี่ยวกับรถเนี่ย แนวซื้อง่ายนะ รถก็เป็นรถเกษตรเรียนมาตามรถเพิ่นเอาไปเลยว่าซั่นเพิ่นว่าเพิ่นก็นั่งกินเหล้าเซ้ยอยู่เนาะ
เราเอาเฉยรถแล้วเนาะแต่ความฝันของมันน้ำแป้วมัน
เอาบ่เสียดายสิเซ้ย
มันวิ่นในบุ <laughs> เลยบ่เสียบ่
วิน ใส่วินเด้อ
อีมันบ่ซ่ารถเจ้าของ
บ่อยากได้ในบุ เออ เรากับสวีวีวีขายลูกชิ้นอยู่หั่นแหล้วว่า ในความฝันของว่าแป้วฮอดรถโนเมียขึ้นแล้วสุรีเอาแม่รถมาตำรถกูตัวนี้พะนะ <laughs> รถอันรถที่แก๊กนี่แหล้วอยู่ไปเลย เออว่ะ
คันพ่วงเลยเนาะพ่อเนาะ
อืม
เอาคันพ่วงขี่ประจำคันนี่ละอาจจะไม่โชคพี่น้องเอ้ยเนาะ เรียกแนวบริตีงานเนี่ยเอารถพี่น้องนะครับ ทะเบียนรถที่เขามาตามคือ1130นะครับรถแต้มหนึ่งก็คือรถ20เนาะส่วนตัดไหนคือ11 30แล้วก็20รถแต้มหนึ่งเนาะ เอาให้โชคให้มานะคนฟันพลอดน้องไม่ตื้อมาเนี่ย
ค่ะ
ไม่ตื้อมีหยังนั่นวะ มีความคิดว่าการลดแต้มเฮา
รถแต้ม
สองสี่แล้วเนาะ
หนึ่ง
จังได
เป็นจังซี่ล่ะมันเป็นศูนย์เด้
ศูนย์ได้รถไหนเนาะรถไม่ของรถเนาะ รถตัวหนาตัวเนาะ
ค่ะ
ตามนั้นเด้อพี่น้องโชคกันมานะพอหลอนเด้อนะครับในวันนี้
ค่ะ
เฮงปังๆลำๆเรื่อยสู่ทุกคนสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ